เสาสี่ต้นในการเพิ่มยอดขายบนโฆษณา Facebook ให้ดีตั้งแต่วันนี้ และก็ดีไปเรื่อยๆ อย่างยั่งยืนด้วยครับ หลายๆคนจากประสบการณ์ที่ผมได้คุยด้วยตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผมดูแลลูกค้ามานะครับ จะมีความเชื่อหนึ่ง ทั้งที่เขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามทีนะ นั่นก็คือเขามีความเชื่อว่าถ้าทำบางเรื่องในการทำโฆษณา Facebook หรือ Google ก็ตามทีนะ ให้ดีเนี่ย แล้วเรื่องอื่นน่ะธรรมดาธรรมดาก็ได้ มีแค่บางเรื่องที่ดีแบบโคตรๆสุดๆอ่ะก็ success ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำคอนเทนต์บน Facebook แบบดีมากเทพมากทำแบบหนังไวรัลขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย แล้วธุรกิจเรามันจะดีขึ้นมายอดขายเรามันจะดีขึ้นมา ซึ่งจากประสบการณ์ผมเนี่ยพบว่าไม่จริงเลยนะครับ ผมมีลูกค้าที่จ้างบริษัทครีเอทีฟจ้างผู้กำกับจริงๆทำไวรัลระดับแบบว่าหลักล้านขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่เป็น เอส เอ็ม อี นะยอมทุ่มทุนมากนะครับ แต่พอยิงไปเนี่ยคือก็ได้ยอดแชร์ได้คนดูวิดีโออะไรพวกนี้แต่ก็ยอดขายไม่ได้ขยับอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ รวมถึงแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยก็มีปัญหาเนี่ยให้ผมเห็นบ่อยๆนะจากการที่พูดคุยกับเอเจนซี่ที่ทำหนังไวรัลเก่งๆด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ทีนี้เนี่ยลองมาดูนะว่าเสาสี่ต้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างกรณีที่ว่า ทำไมเราต้องทำให้ดีทั้งสี่ต้น และต้องให้มันไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเราทำผิดต้นใดต้นหนึ่งเนี่ยโฆษณาเรามันจะไม่ success นะครับอ่ามารู้จักสี่ต้นกันก่อน จริงๆ detail มีเยอะมากนะ แต่ผมจะพูดคร่าวๆสั้นๆ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ เสาต้นที่หนึ่งคือเสาที่ชื่อว่า objective หรือวัตถุประสงค์นะครับ เสาต้นที่สองคือเสาที่ชื่อว่า audience หรือกลุ่มเป้าหมาย เสาต้นที่สามคือเสาที่ชื่อว่า branding และ content นะครับ เสาต้นที่สี่คือเสาที่ชื่อว่า measurement and optimization ไอเสาพวกนี้ผมคิดของผมเองนะ มันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ measurement optimization คือวัดผลและปรับปรุงโฆษณาเสาสี่ต้นนี้นะครับ อ่ารู้จักกันละ ทีนี้ลองมาดูว่า ทำไมบางคนน่ะทำดี สามเรื่องทำแย่หนึ่งเรื่อง แล้วโฆษณาไม่ success ลองดูนะ สมมุติว่าเสาต้นที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องวัตถุประสงค์ จริงๆมันมี detail เยอะอย่างที่บอกไปนะ แต่คร่าวๆคือ การเลือกวัตถุประสงค์โฆษณาบน Facebook เนี่ย ถ้าเราเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ จากที่เราจะขึ้นสวรรค์จะกลายเป็นลงนรกได้เลยนะครับ ถ้าเลือกวัตถุประสงค์ผิดเนี่ย เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะทำสิ่งที่ผิดทาง มันจะ optimize แล้วก็ปรับปรุงโฆษณาให้เราผิดทาง ไปหาคนให้เราผิดประเภทนะครับ อ่ะ ก็ อ่ะลองดูนะ แต่ว่าสมมุติว่ากรณีที่หนึ่งเนี่ย เราเลือกวัตถุประสงค์ถูกครับ ให้ เอ ไอ ทำงานถูกแล้ว แล้วเลือกกลุ่มเป้าหมายตรงได้คนที่ใช่เข้ามายิงโฆษณาไปคนมาตรงตลอดนะครับข้อที่สามทำคอนเทนต์เราทำเทพมากเลยนะครับ แต่ข้อสุดท้ายครับเราวัดผลปรับปรุงโฆษณาไม่เป็นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราทำคอนเทนต์นะเราไม่ได้ทำตัวเดียวหรอกมีหลายตัวถูกปะกลุ่มเป้าหมายเราคงไม่ได้ยิงกลุ่มเดียวหรอกมีหลายกลุ่มใช่ป่ะครับทีเนี้ยเวลาโฆษณามันดีๆอยู่เงี้ยเนื่องจากเราอ่านตัวเลขวัดผลไม่เป็นอ่านผิดนะครับเราก็ไปปิดหรือลดงบตัวที่ดี และเราก็ไปเพิ่ม โฆษณาเพิ่มงบให้กับตัวที่แย่นะครับเนื่องจากเราอ่านผลอ่านตัวเลขผิดผลก็คือตัวที่ดีก็ไม่ได้ไปต่อตัวที่แย่ได้เพิ่มเงินได้ใช้เงินเพิ่มผลที่เกิดขึ้นก็คือยอดขายกำไรเราก็ตกลงนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ กรณีที่หนึ่งนะดีสามเรื่องไม่ดีหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องวัดผลนะครับ กรณีที่สองครับ เลือกกลุ่มเป้าหมายถูก คอนเทนต์ทำดีมาก แล้วก็วัดผลอ่านตัวเลขเป็นแต่เลือกวัตถุประสงค์ผิดอ่านี่ผมบอกไปแล้วว่าชีวิตเปลี่ยนนะครับคือต่อให้เราทำดียังไงเนี่ยถ้าเราเลือกวัตถุประสงค์ผิด ตัวเลขราคาที่เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเช่นสมมติเราต้องการคนทัก inbox แต่เราดันไปเลือก objective เป็น reach เป็น engagement เป็นการมีปฏิสัมพันธ์นะครับราคาต่อการทัก inbox มันจะแพงมากอาจจะเป็นหลักพันหรือหลายพันนะครับเออดังนั้นเนี่ยเลือกวัตถุประสงค์ผิดอย่างอื่นดีหมดก็ ไม่ประสบความสำเร็จเห็นไหมอ่านี่สองกรณีแล้วนะกรณีที่สามครับคือ เลือกวัตถุประสงค์ถูก คอนเทนต์ทำดีมากนะครับอ่านผลวัดผลเก่งปรับปรุงเก่งแต่กลุ่มเป้าหมายอ่ะ ด้วยความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างด้วยความไม่รู้จักการใช้เครื่องมือที่ Facebook เขามีให้และทำให้โฆษณาเราเนี่ย target คนได้ดีขึ้นได้แม่นขึ้นนะครับก็กลายเป็นเราได้คนที่เราไม่อยากได้เข้ามาสมมุติเราขายของแพงแต่เราได้คนประเภทแบบ คุณเคยเห็นไหมแบบเข้ามาแล้ว อาชีพแบบประมาณว่า บริษัทพ่อแม่จำกัดมหาชนอะไรเงี้ยครับ <laughs> พ่อแม่จ้างมาเรียนอะไรพวกเนี้ยคือมันก็ทำให้คนที่มาเจอโฆษณาเราไม่มีกำลังซื้อนะครับคอนเทนต์เราจะดีแค่ไหนเนื่องจากเราขายของมีกำลังขายของแพงหน่อยเนี่ยเราก็ขายไม่ได้เห็นไหมนะครับอ่ะนี่ก็คือ ทุกอย่างดีหมดยกเว้นกลุ่มเป้าหมาย target ไม่ตรงนะครับ และสุดท้ายครับ ทุกอย่างดีหมดแต่คอนเทนต์เนี่ยแป๊กนะครับคอนเทนต์แป๊กมากกลุ่มเป้าหมายตรงวัตถุประสงค์เลือกตรงนะครับวัดผลอ่านผลเก่งแต่ทำคอนเทนต์เนี่ยแป๊ก หลักๆคนทำคอนเทนต์แป๊กอ่ะไม่ใช่เพราะทำกราฟิกไม่เก่งตัดต่อไม่เก่งนะส่วนใหญ่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับคุณเคยเห็นไหมคนที่แบบโพสต์ที่มันดูแบบไม่สวยเลยอ่ะแต่มันขายดีมากอะนะครับ คนที่ทำคอนเทนต์แล้วแป๊กอะเนื่องจากมันมีปัญหามาจากเสาต้นที่สองครับก็คือไม่ได้ศึกษาลูกค้าตัวเองมากพอไม่ได้เข้าใจลูกค้าตัวเองมากพอซึ่งวิธีศึกษาเนี่ยมันมีวิธีง่ายๆ ที่ตรงไปตรงมาเยอะแยะนะครับวิธีแรกที่ผมมักจะใช้ก็คือไปศึกษาในพันทิปอ่านในพันทิปนะครับว่า คนที่ใช้สินค้าหรือบริการเราเนี่ยที่เขาไปใช้บริการแล้วเขากังวลเรื่องอะไรบ้างก่อนจะซื้อ แล้วพอเขาซื้อไปแล้วเขาเจอปัญหาอะไรบ้างเรื่องพวกนี้เราต้องเอามาคิดแล้วเราจะรู้เองว่าคอนเทนต์เราควรจะทำเรื่องอะไรเป็นหัวเรื่องหลักนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการโทรสัมภาษณ์เลยนะครับคุยกับลูกค้า เข้าไปสัมภาษณ์ลูกค้าเก่าที่ซื้อไปแล้วก็ได้หรือหรือกลุ่มเป้าหมายที่เราคิดว่าเป็น potential target เนี่ย เป็นคนที่มีโอกาสเป็นลูกค้าเราเนี่ย เราไปที่สถานที่ที่รวมคนเหล่านั้นแล้วก็ไล่สัมภาษณ์เลยก็ได้เวลาผมก่อนจะทำธุรกิจเนี่ยผมทำอย่างนี้นะของผมอะธุรกิจหลายๆตัวผมเข้าไปสถานที่จริงแล้วก็สัมภาษณ์ลูกค้าก่อนที่จะเริ่มธุรกิจจริงเลยนะครับเพราะมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเดาอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องเอาตัวเราเนี่ย ไปคิดแทนลูกค้าเพราะเราไม่ใช่ลูกค้าเราไม่รู้หรอกถ้าคุณไม่มีลูกนะครับคุณไม่รู้หรอกว่าคนมีลูกอะรู้สึกยังไงนะครับต่อให้คุณมีลูกแล้วคุณเป็นคุณพ่อคุณไม่มีทางเข้าใจคุณแม่อย่างสุดๆครับว่าคุณแม่ที่ต้องปั๊มนมด้วยให้ความอบอุ่นลูกด้วยฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงด้วยคือเราไม่มีทางเข้าใจเขาเท่าที่เขาเข้าใจตัวเองแน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราถามเขาสัมภาษณ์เขาเนี่ยเราจะได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วคอนเทนต์เนี่ยไอเดียในการทำเนี่ยมันจะมาเองแต่นี่ผมกลับมาว่าถ้าเราทำแป๊กอะ มันก็ไม่ work นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่อให้เราได้ไอเดียได้เข้าใจลูกค้ามาแล้วเรื่อง format ในการทำให้เหมาะสมกับโฆษณาบน Facebook เนี่ยก็สำคัญนะครับบางคนเนี่ยยังใช้หลักคิดแบบ traditional marketing อยู่ ทำโพสต์ Facebook ลักษณะเดียวกับโพสต์โปสเตอร์ที่แปะในลิฟต์ ที่มหาลัยที่บอร์ดที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะเดียวกับบิลบอร์ดนะครับซึ่งมันไม่ได้คือน้ำหนักความใหญ่ของตัวอักษร จุดโฟกัสสายตาอะไรเงี้ยมันต้องศึกษานะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสี่กรณีผมจะให้กรณีที่ห้าด้วยนะครับ กรณีที่ห้าคือไงคือทำทุกอย่างดีหมดเลยนะฮะ เลือกวัตถุประสงค์ตรงกลุ่มเป้าหมายตรงคอนเทนต์ดีและ วัดผลอ่านผลเก่ง หลายคนบอกเฮ้ยทำสี่เรื่องนี้ยังมีขายไม่ได้กำไรไม่ได้เหรอคำตอบคือมีนะครับผมมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งครับ ทำการบ้านส่งทำคอนเทนต์เนี่ยสัปดาห์เดียวนะยิงโฆษณาวันนึงร้อยสองร้อยนะครับ มี สามพัน แชร์ทำคอนเทนต์ส่งการบ้านเนี่ยสัปดาห์เดียวนะกลับมาส่ง สามสี่พัน แชร์โอ้โหเปิดขึ้นมาโชว์การบ้าน เพื่อนในห้องหูหูหูกันใหญ่เลยผมก็หูเหมือนกันนะครับไม่มีคนทำได้บ่อยๆนะ สามสี่พัน แชร์ในสัปดาห์เดียวนะฮะ คนที่ไม่หูอยู่คนเดียวก็คือลูกศิษย์คนนั้นที่ทำ สามสี่ พันแชร์นี่แหละ เพราะเขาส่ายหน้าแล้วเขาบอกว่าอาจารย์ครับ แต่ว่า มันไม่มีลูกค้าทักมาซื้อเลยครับ <laughs> นะฮะ เพราะว่าอะไรเอาเล่าสั้นๆก็คือคอนเทนต์ที่เขาทำแล้วคนแชร์เยอะเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ให้ความรู้ และคนก็มารับความรู้ แล้วก็แชร์ความรู้ที่เขาอยากจะเผยแพร่ให้จริงๆก็แชร์ให้เยอะเลยนะครับ เนื่องจากตั้งใจจะให้ความรู้คอนเทนต์นั้นนะเขาก็รับความรู้แล้วเขาก็พอแล้วไง เขาก็ไม่ได้คิดจะซื้อเพราะคุณไม่ได้บอกว่าคุณขายอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วคุณก็ไม่มี call to action ไม่มีอะไรจูงใจที่ตบเข้าเรื่องการซื้อเลยนะครับ อ่ะก็เลยทำให้คอนเทนต์ปังแต่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ในข้อในเสาต้นแรกที่เราอยากได้ ก็เลยกลายเป็นได้อย่างอื่นได้ยอดแชร์ไม่ได้ยอดขายนะครับอ่าเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างทั้ง ห้า กรณีนะครับ ทีนี้ แน่นอนว่าถ้าเราทำทั้งหมดให้มันสมบูรณ์ให้มันดี และศึกษาลงทุกรายละเอียดของทุกเรื่องเนี่ยตั้งแต่วัตถุประสงค์นะครับ ตั้งแต่กลุ่มเป้าหมาย ตั้งแต่คอนเทนต์นะครับ แล้วก็การอ่านผลแล้วก็ปรับปรุงโฆษณาไปเรื่อยๆ ยอดขายเราผมไม่รู้ว่ามันจะดีตั้งแต่ day one หรือเปล่านะ แต่ผมบอกได้เลยว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่า อะไรที่เราควรจะทำอะไรที่เราไม่ควรจะทำและเราควรจะปรับปรุงโฆษณาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนได้ยังไงนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่จำเป็นต้องกดนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ